กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถสวยอีกแล้วค่ะทุกท่านสวยกิฟนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้นะคะ TOYOTA VIGO Champ Smart Cab นะคะ สองจุดห้า Turbo Intercooler รถปี สองพันสิบสี่ ค่ะ แต่ว่าได้แจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบห้า นะคะ แค็ปเปิดได้ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะ บอดี้สวยไม่เคยบรรทุกหนัก ลอนกระบะก็สวย คัสซีก็ดี ไม่ผุ ไม่ดาม ไม่เคยอุบัติเหตุ เดิมโรงงานทุกจุดเลยนะคะ สติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์ดีทุกจุดค่ะ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ราคาไม่แพงค่ะทุกท่านถูกกว่าเต็นท์แน่นอน ราคาคันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ เกียร์เข้าครบเปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างดีตกหลุมไม่มีดังค่ะ รถสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ แอร์เย็นฉ่ำ วิทยุเดิมค่ะ ระบบไฟฟ้าครบสมบูรณ์ดี เอกสารมีครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ รถอยู่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะคะ สำหรับท่านใดสนใจถูกใจติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ